อยากขับ บี เอ็ม ในงบล้านสามเป็นคันไหนได้บ้าง เริ่มต้นที่คันนี้เลยค่ะ BMW สามสองศูนย์ ดี จี ที Sport นะคะ ตัวนี้จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบห้า หรือว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตกแต่งแบบสปอร์ตนะคะ ข้างในเป็นตะเข็บสีแดง ตัวนี้เหลือแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือว่าล้านสามดูสิ เปิดเข้ามานะคะ ด้านในก็ตกแต่งเป็นแบบสปอร์ตนะ ขอบข้างในนะคะ เป็นลายสีแดงหมดเลยนะคะ ดูสปอร์ตมาก ๆ แล้วก็กระจกแบบ frameless ค่ะ กระจกก็ไม่มีขอบนะคะ นี่ครีบข้างๆนะคะ แล้วก็ด้านหลัง นี่ยิ่งขับเร็วๆ ตัวนี้จะยกขึ้นมานะคะ ต้องความเร็วที่ร้อยร้อยกว่า เราไม่บอกว่าร้อยเท่าไหร่แล้วกันนะ ตัวนี้จะค่อยๆยกขึ้นมานะคะเนาะนี่ Gran Turismo นะคะ สามสองศูนย์ ดี เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเนาะสำหรับตัวนี้ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบในทรงสปอร์ต อยากได้อะไรที่ดู Luxury นะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ BMW สามสามศูนย์ อี Luxury นะคะ การตกแต่งในโดยรวมเป็นแบบ Luxury เนาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถชาร์จแบตชาร์จแบบไฟฟ้าได้นะคะเนาะหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบแปด ว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้น สองหมื่นสี่พัน เท่ากันเลยทั้ง สอง คันนะคะเนาะนี่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะนี่นะ สามสามศูนย์ อี นะคะ ด้านข้างจะเห็นว่านี่เห็นไหม มีที่เสียบชาร์จไฟตรงนี้ได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ สามารถชาร์จไฟได้นะคะขับขี่แบบ e-mode ได้นะคะ ช่วยประหยัดน้ำมันข้างในก็แต่งแบบ Luxury นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ดูทันสมัยนะคะ ขับได้หลายโหมดนะ มีโหมดสปอร์ต โหมด comfort โหมดเนี่ยนะคะ ตรงนี้นะเห็นไหมเป็น บี เอ็ม นะคะ นี่นะ ใครที่ชอบการขับขี่แบบว่าพุ่งนะคะ ขับแบบพุ่งๆนะคะ ขับแบบรอบต้นดีก็ต้องแนะนำ บี เอ็ม ทั้งสองคันนี้เป็นซีรีส์สาม คันนึงเป็นดีเซล อีกคันนึงเป็นเบนซินและไฟฟ้า ชอบคันไหนทั้งสองคันราคาเดียวกันเลยนะคะ มีคันนึงอยากจะพาทุกคนไปชมเป็นซีรีส์ห้าค่ะ คันใหญ่กว่าเพื่อนราคาเดียวกันนะคะ นั่นคือคันนี้เลยค่ะ BMW Series ห้า นะคะ ห้าสองศูนย์ ดี M Sport ค่ะ ตัวนี้โฉมหน้าเขาก็คือ เอฟ สิบ นะคะ หนึ่งสองเก้า นะ จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบหก หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ออกใหม่ สาม ล้านกว่า เหลือแค่ หนึ่งจุดสองเก้า ล้านเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แล้วก็ตกแต่งแบบ M Sport เปิดให้ดูหน่อยความ M Sport คืออะไรนะคะ นี่ค่ะ ข้างในนะคะ ตกแต่งแบบ M Sport เนาะพวงมาลัย M Sport ค่ะ กรอบบันไดข้างนะคะ ช่วงล่าง M Sport Max นะคะ ทุกอย่าง M Sport แท้จากโรงงานเลยนะ หนึ่งสองเก้า นะคะ ทุกคันนะคะ รับประกัน สี่ ปีค่ะ ฟังไม่ผิดนะ ตอนนี้เรารับประกัน สี่ ปีนะคะ สองหมื่นสี่พัน กิโลนะคะ ใครที่แบบอยากได้เบนซ์หรือว่าอยากได้ บี เอ็ม นะคะเนาะราคาเดียวนะตรงนี้นะคะ มีให้ทุกคนเลือกนะ ดีเซล สอง คัน แล้วก็แบบเบนซินไฟฟ้า หนึ่ง คันนะคะ ทุกคัน หนึ่งล้านสอง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์หามินค่ะ แอท ไซน์ เค เอช โอ เอ็น ซี เอ็ม ค่ะ